สวัสดีครับ ผมสร้างวัดครับมื้อนี้ก็ ส่งงานอีกตัวหนึ่งครับ เป็นไม้พยุงครับร่าง ร่างไม้บักข่าแต้ ก็เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งใกล้ๆกันครับ เป็นไม้พยุงครับ เป็นปีแล้วมั้งครับตัวนี้ ส่ง อุบลครับ ก็ใส่ยี่ห้อให้น้ำตัวนี้ ตรงนี้สิเป็นตำหนิครับตำหนิผมก็เลยเฮ็ด กัดวงกลมแล้วก็เฮ็ดตัวหนังสือเป็นชื่อผมยัดเข้าไป สร้างวัดครับ ดับเบิลยู เดี๋ยวจะพาเบิ่งสเปคครับมีหยังแหน่ กะท้ายนี่ก็จะเป็นไม้มะลิดครับไม้มะลิดสลับกับเมเปิลสีขาว แล้วก็ ชุดนี้เป็นพยุง พาไปเบิ่งครับไปไกลก็คอยไล่เบิ่งครับ ไกลก็เป็นไกลสแตนเลสเซฟครับ ของเอฟแมน งานพ่นกับ สองเค สไตล์ผมแหละครับ คือเก่า แล้วก็ ความเนียนในซอกในมุม ทุกซอกทุกมุมก็คือเก่าแหละครับก็เน้นเน้นความเนียนเข้าไว้ งานเฮามันบ่ทันได้ดังปานใด อาศัยความเนียนสู้สู้กับเจ้าดังเพิ่นเอา รูปทรงอาจสิบ่ งามคืออย่างเจ้าอื่นปานใดครับ ก็ ปีกก็ตัวนี้จัดเต็มครับเป็นปีกแต่งพร้อม ปีกกัดลายครับปีกกัดลายเพิ่นเอาสีนี่เพิ่นมักสี ธรรมดาแล้วก็กัดลายไปแล้วก็มีขอบปีกครับขอบปีกให้เรียบร้อย ขอบปีกงามๆครับ สวยงามสวยงามสำหรับผมนะถือว่าโอเคเลยครับงามเลยล่ะ แล้วพี่น้องก็ให้ตัดสินใจกันอีกเทื่อ มักผลงานนำบ่ สำหรับรางนี่บ่บ่ได้ใส่ทองเหลืองครับเพราะว่าเพิ่นเพิ่นเพิ่นบ่เอาทองเหลือง ครับแล้วก็ ข้างล่างนี่ข้างล่างนี่เป็นน็อตแต่งคือกันเด้อพี่น้องเดี๋ยวผมสิยกให้เบิ่ง ครับข้างล่างนี่เป็นน็อตแต่งคือกันคือว่าแต่งให้เต็มสูบครับนี่ครับ แต่งงามๆ ผู้ใดสนใจก็ทักเข้ามาครับทักเข้ามาถามคิวกันเอาว่าคิวสิได้ย่ำใด เฟซบุ๊ก วัชราชัยงามครับเบอร์โทรกับศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สาม แปดครับ งานก็สีซ่าในเด้อพี่น้องเด้อ ผมก็สิเน้นเน้นเนียนเข้าไว้ครับ ให้ค่อยๆไล่ไปให้พี่น้องเบิ่งเอา ว่ามันมันเนียนมันหยังปานใดก็ค่อยๆไล่เบิ่งกันครับ อาจสิมีมั่ง ตำนี้นิดหน่อยก่อนส่งลูกค้าก็ค่อยแก้ครับสิมีเยิ่มนิดหน่อยจังซี่ผมก็สิ แก้ขัดให้ก่อนส่งลูกค้า เดี๋ยวไปเบิ่งอีกด้านหนึ่งกันครับ สำหรับอีกด้านหนึ่งก็สิเป็นสิครับพี่น้องลายประมาณนี้ ตรงนี้ก็สิมี นิดหน่อยเดี๋ยวผมขัดแก้ไขแล้วก็ขัดเงาให้ครับก็ สิกลับมาเรียบเป็นปกติไม่ต้องย่านครับก่อนส่งงานผมสิตรวจเช็คเรียบร้อย ก็ความละเอียดก็คือเก่าแหละครับเน้นเน้นน้ำศอกน้ำมุมคือเก่า ฝากติดตามผลงาน สร้างวัดน้ำนะครับ สนใจก็ทักกันเข้ามา ว่าคิวสิได้ย่ำใด ตอนนี้ก็ ค่อยๆทยอยเฮ็ดให้ลูกค้าเรื่อยๆครับมีสี่หาเจ้าตอนนี้ แต่ว่าก็บ่ค่อยได้โพสต์ ขายงานหรอกครับ ส่วนมากก็ให้ลูกค้าเบิ่งในช่องแล้วก็โทรโทรหาเอา เพราะว่าก็เฮ็ดเฮ็ดงานประจำน้ำครับนี่ก็เป็นงานเสริมเฮา งานอดิเรก ผู้ใดสนใจก็ทักเข้ามาเอา ก็ฝากกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ช่องน้ำครับ ขอบคุณสำหรับพี่น้องที่เข้ามาติดตาม เบิ่งในช่องกันแล้วก็ ติดตามผลงานของผมน้ำครับขอบคุณหลายๆก็ มีโอกาสก็สิได้ใช้บริการกันแล้วก็มีโอกาสผมก็สิได้เฮ็ดงานให้พี่น้องได้ใช้กันสำหรับคนที่ถูกใจคนที่ชอบงาน เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ